กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้องจ๋า มื้อนี้หลังเลิกงานมาพี่น้อง คิดอยากกินอาหารบ้านเฮา ต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้อง ก็เลยจัดเต็ม ซื้อหน่อไม้มาแต่มื้อก่อนพุ้นแหละ ซื้อ 30 บาท ซื้อมาแบ่งแกงแหน่ แล้วก็เอาไว้ต้มจ้ำแจ่วแหน่พี่น้อง จ้ำแจ่วหมากนาว จ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้อง เบิ่ง เป็นหน่อไม้ดองเนาะพี่น้อง นี่ เป็นหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดถุงไว้เนาะพี่น้อง แต่เฮาสิต้มให้มันจืดๆ แล้วก็ตำแจ่วบักนาว บีบน้ำบักนาวใส่อันปลาแดก แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่พริกป่นพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ อันนี้ก็คือสิหิวแฮง สดว่า
สิ
และอีกอย่างไง แกงปีใช่บ่ แกงปี มื้อนี้โทรเมือหาลูกสาวพี่น้อง โทรหาคิงคำกับแม่ใหญ่เนาะ เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเซอร์ไพรส์ใหญ่พี่น้อง ซื้ออันโฮงสีข้าวให้พี่น้อง ส่งมาอันเป็นรูปอันคนส่งที่เพิ่นมาส่งหั้นนะพี่น้อง อันเฮาก็บ่ฮู้ ก็คือสิหลายหมื่นเติบอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นซื้อให้เนาะ ขอบบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่ดูแลครอบครัวเฮามาโดยตลอดเนาะพี่น้อง ซอยเฮ็ดนายังมาอันซื้อโฮงสีให้สีข้าวนำอีก ขอให้เอื้อยกับอ้ายสุขภาพแข็งแรง กิจการงานรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้ออ้ายเอื้อย เอื้อยทิพย์กับอ้ายลู่เนาะพี่น้อง ที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวเฮามาตลอด ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง เอื้อยอ้าย คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเนาะ ดีใจอยู่
โอ้ย ดีใจ
<laughs> ขอบคุณป้ากับ ขอบใจป้ากับลุงเลย
ขอบใจป้ากับลุงหลายๆ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้น
แม่น ดีใจจนแบบเว้าบ่ออกพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้เนาะ แต่ว่ามันเป็นอันหยังก็หกสี สีในครอบครัวเนาะ แบบ
แม่น
เฮาสิแบบสี หรือว่าคนสีรับจ้างก็ได้พี่น้อง อันแบบว่า มันเป็นสีแบบว่าในครอบครัวหั้นนะ เพิ่นก็จัดเต็มให้ ได้สีข้าว ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ คนที่ดีใจสุดๆ ก็คือแม่ใหญ่ อยากได้แต่เหิงพี่น้อง ความฝันเป็นจริง พอได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะพี่น้อง บ้านเฮากะแบบว่าสีกะมันก็สิได้ห้ำได้หยังได้ข้าวปาย หรือว่าเวลามีคนมาสีอะ มันก็สิสะดวกสบายขึ้นหั้นนะพี่น้อง ไว้ในครอบครัว เห็นแต่คนอื่นเพิ่นมีพี่น้อง เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ พอดีช่วงข้าวใหม่เนาะ เอื้อยกับอ้ายก็เลยจัดให้ซะพี่น้อง แบบเซอร์ไพรส์ ส่งมาเลย แบบ ส่งมาให้ฮอดเฮือนเลย ให้ลูกสาวเพิ่น
พอดีได้สีข้าวใหม่พอดี
ได้สีข้าวใหม่พอดี เป็นโฮงสีบ่ แม่นบ่ โฮงสีเนี่ย
โฮงสี
โฮงสีข้าวที่สีข้าวสารออกมาเด้พี่น้อง บ่แม่นสิสีอันข้าวมัดข้าวเปลือก
แบบสีในครอบครัว
สีในครอบครัว แบบว่าใช้ในครอบครัว ราคาก็สิหลายหมื่นเติบอยู่ดอกพี่น้อง ของขวัญชิ้นใหญ่ในครอบครัว ขอบใจเอื้อยกับอ้ายหลายๆ เด้อ ที่เบิ่งแยงครอบครัวเฮามาตลอดเนาะพี่น้อง ทั้งจ้างดำนาให้ ทั้งเฮ็ดนาให้ ทั้งซื้ออันโฮงสีให้ โอ้ย หลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นมอบให้ครอบครัวเฮาก็เป็นบุญเนาะ ที่ว่าได้พบได้พ้อกับเพิ่น จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายหลายๆ เนาะพี่น้อง นี่คำก็ดีใจ เดือนหน้าเมือได้สิเมือรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็บ่เคยมี ก็ตื่นเต้นอยู่ได้พี่น้อง <laughs> วันที่ 20 กว่า 21 เนาะ แล้วที่ 21 เฮาก็คือสิได้เมือเกี่ยวข้าวพอดี ถ้าแม่นว่าข้าวสุกเต็มนาเลยพี่น้อง คันแม่นว่าฝนตกมา คันแม่นว่าฝนบ่ตกก็คืออัน คนคือสิเกี่ยวหลายแหละเพิ่นว่า ข้าวเฮาก็สุกเลย สุกเบิดทุ่งเลย พอดีเผื่อเฮาเมือ พอดีมันแดด มันหยังก็พอดีแหละ ได้เกี่ยวแล้วเลยทีเดียว หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง ดีใจนำมันครอบครัวพี่น้องที่ได้ แบบว่ามาไทยเพิ่นก็บ่ได้เคยลืม บ่เคยถิ่มเคยปาพี่น้อง เบิ่งแยงดูแลมาตลอด ก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนำเนาะพี่น้อง แล้วก็ฝากติดตามช่องอ้ายนำเด้อพี่น้อง ช่องตำรวจสุวรรณในต่างแดน แต่ว่าเป็นช่องของเพิ่นนะพี่น้อง ช่องของเพิ่นเองที่ว่าติดตามชีวิตเพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง บ่ แบบว่าเพิ่นก็สิเป็นแบบถ่ายไปหั้นไปนี่ แบบกิจกรรมในครอบครัว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นแหละพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้อ้ายเพิ่น ขอเพิ่นมีแฮง เพิ่นบ่ได้อันหวังหยังดอกพี่น้อง แค่แบบว่าอยากเฮ็ดให้มันม่วน เฮ็ดแบบว่าเป็นความมักหั้นนะพี่น้อง ความมักของอ้ายเพิ่นเนาะ เฮาก็ เห็นเพิ่นเฮ็ดมาດົນแล้วแหละพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องตำรวจสุวรรณในต่างแดนพี่น้อง เดี๋ยวแม่คำสิแชร์ให้ กดเข้าไปเบิ่งไปชมให้เด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตของอันเอื้อยทิพย์อ้ายลูเนาะพี่น้อง ชีวิตเพิ่นอยู่เมืองนอก บ่ได้มีแบบว่าอิหยังแบบอันนั้นดอกพี่น้อง เพิ่นแบบเฮ็ดแค่แบบว่าติดตามชีวิตเพิ่น แบบว่าไปหั้นไปนี่ เที่ยวหั้นเที่ยวนี่หั้นนะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ กับข้าวก็สิมีอันแกงปี สมว่าแกงปีอีหลีเนาะ บ่มีฮอดตอน
ปีล้วนๆ พี่น้อง
อันนี้กับข้าวเหลือมาจากที่ทำงานพี่น้อง ก็เลยเอามากิน แล้วไปอีกมื้อหนึ่ง มาพี่น้องกินข้าว ได้ปลาส้ม แจ่ว แจ่ว แล้วเลยพี่น้อง ยังไม่ต้ม จ้ำแจ่ว แล้วก็ทอดปลา อาหารบ้านเฮา ป่นจิหล่อ
มากินข้าวแลงพี่น้อง
กินค่ำว่ะ จิหล่อไข่ได้ไหมเอ่ย จิหล่อไข่หลายๆ
เดือน 10 เดือน 11 มันไข่นั่นน่ะ
มื้อน่ะพาไปให้แม่ตู้อยู่เวียง พากไป ไปใส่ซื่อแม่ทิพย์ พากไปใส่ซื่อแม่ทิพย์ผู้อยู่เมืองนอก <laughs> นางใบหม่อนไปฝาก ดีจะฮอดเสย ว่าสิถามเอื้อยว่า มันบูดอยู่บ่เนาะ แม่ใหญ่ใส่กล่องโฟมไป
โอ้แช่แข็ง
แช่แข็งใส่กล่องโฟม
โฟมมันเจ็บ โฟมเย็นไว้ 2-3 มื้อ
มื้อนี้ขม ต้องบ่จืดปานใด
บ่ฮ้อนบ่แซ่บ ลาบมันบ่ฮ้อนบ่แซ่บ
มาอุ่นขึ้นมาอุ่น มันปวดเนาะ ช่วงค่ำ ซื้อกินกันสองคน ต้มหม้อแกงปีอันเนี้ย ถุงจักบาทนี่
เออ
ฮะ
30 บาท
ตอนไก่บ่มีเลยบ่
แนมเบิ่งเห็นนั่น
เห็นมันถุงใหญ่
เห็นตอนไอ้ เห็นถุงใหญ่ที่สุดในร้าน รีบหยิบเลย
<laughs> เออ มีตอนบ่ ไก่ยามนี่แซ่บเด้ ไก่ลาด บ้านเฮามันมัน
เบิ่งกับข้าวเห็นแต่ถ้วยพี่น้อง แนมมาเห็นแต่ถ้วย น่าสิเปลี่ยนใหม่ น่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่ น่าสิเปลี่ยนเป็นปลาเค็ม ว่าจากปลาส้มให้เปลี่ยนเป็นปลาเค็ม
ลาพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ครับ สบายดีพี่น้อง